เรามาดูกันว่าระบบเสียงถอยหลังเนี้ยตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงระยะ แปดสิบ เมตรเนี่ยยังได้ยินเสียงสัญญาณอยู่ไหมทั้งๆที่ข้างนอกนะคะ มีเสียงรถเสียงดัง เดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มเลยค่ะอาจารย์ อ่านี่นะคะ สิบ เมตรผ่านไป ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตร สี่สิบ เมตรแล้วนะคะ ห้าสิบ เมตร หกสิบ เมตร เจ็ดสิบ เมตรแล้วนะคะ อ่า แปดสิบ เมตร เดี๋ยวลองฟังกันนะคะ ลองฟังดู